สี่รัฐลงมติเห็นชอบ ใช้กัญชาได้อย่างถูกกฎหมาย เมื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งเข้าไปในคูหาเลือกตั้งของพวกเขา รัฐของอเมริกา 5 รัฐ ได้มีโอกาสที่จะลงความเห็นให้ใช้กัญชาในผู้ใหญ่ หรือเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และ 4 รัฐลงมติเห็นชอบ ผู้มีสิทธิเลือกตั้ง 56% ของแคลิฟอร์เนีย ร้อยละ 54 จากแมสซาชูเซตส์และเนวาดา ร้อยละ 50.3 จากเมน ลงมติเห็นชอบ ในขณะที่ 52.1% ของผู้มีสิทธิเลือกตั้งในรัฐแอริโซนาไม่เห็นด้วย อย่างไรก็ตาม การใช้กัญชาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ยังคงได้รับอนุญาตให้เกิดขึ้นได้ในรัฐแอริโซนา รัฐทั้ง 4 ข้างต้น ร่วมกับอลาสก้า โคโลราโด โอเรกอน และวอชิงตัน ส่งผลให้ 20% ของสหรัฐ สามารถใช้กัญชาได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย รวมทั้งฝั่งเวสต์โคสต์ทั้งหมด นอกจากนี้ ฟลอริดา นอร์ทดาโกตา และอาร์คันซอ ได้ลงมติเห็นชอบให้สามารถใช้กัญชาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ได้ ทำให้ขณะนี้มีผู้เห็นด้วยแล้วรวมจำนวน 28 รัฐ และวอชิงตันดีซี กัญชายังคงผิดกฎหมายภายใต้กฎหมายของรัฐบาลกลาง แต่ในปี 2013 รัฐบาลของประธานาธิบดีโอบามา ได้ลงความเห็นอย่างเป็นทางการว่าจะไม่เข้าไปก้าวก่ายกฎหมายกัญชาของแต่ละรัฐ ตอนนี้ก็ต้องดูกันต่อไปว่าประธานาธิบดีคนใหม่จะเปลี่ยนใจหรือเปล่า